ให้เจ๊รอกกินพริกร้อยเม็ดนะเกาเหลาทะเลมั่วๆจ้ะเฮ็ดบ่เป็นไปได้ดอกตาเริ่มแดงยัง คอลลาเจนนะคะ รู้สึกว่าเหงื่อเจเริ่มออกแล้วเจไม่ได้หนังสือแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะจ๊ะวันนี้ก็มาพบกับเจรอกคือเก่าจ้ะบรรยากาศทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศทุ่งนาจ้าอยู่ทุ่งนาแบบเงียบเหงาฟังเสียงกบเสียงเขียดมื้อนี้ก็มาเฮ็ดตามคำขอนะจ๊ะจาก เอฟ ซี บอกว่าให้เจรอกกินพริกร้อยเม็ดนะจ๊ะมื้อนี้ก็มาแบบในเกาเหลาทะเลจ้ะอ่ะนี่เลยจ้ะนี่พี่น้องอ่าเดี๋ยวนะจ๊ะ ฟ้าเป็นได้กินขนาดเบิ่งดูนะจ๊ะเกาเหลาทะเลอันเฮ็ดมั่วๆจ้ะเฮ็ดบ่เป็นไปได้ดอกกัดจะแซ่บนะน่ากินกันเลย อันนี้ตำเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวขอคนล้นคุยล้นก่อนอีกคุยล้นอีกแล้วนะจ๊ะ มาจ้ะ ลงถาดจ้านี่ ว้าว เป็นไงพี่น้องสีสัน น่าทานไหมคะ โอ้ยน้ำลายแตกขวกๆเดี๋ยว นี่เอาลงมันสิเลยนี่ โอ้ยเสียงขวดโคกเคล็ดแขว อ่ะมา มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องมื้อนี้ก็มีไส้ตันจ้ะนี่ไส้ตันนะคะไส้ตันนี่ไส้ตันนะคะเห็นบ่ไส้ตันพี่น้อง มีกุ้งจ้ะ กุ้งสดด้วยจ้ะนี่กุ้งสดสดไปซื้อมาใหม่ๆสดสดจะจะเลยนะจ๊ะมีหมึกจ้ะ หนวดปลาหมึกเห็นบ่แล้วก็มีหมูยอจ้ะหมูยอผักแกมเฮาค่ะมื้อนี้ก็มีผักสลัดนะคะผักสลัดนะคะถัดไปก็เป็น นี่จ้ะ คะน้า คะน้าต้นใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งดูเนี่ยคะน้าต้นใหญ่แฮง เบิ่ง ดูคะน้านะคะ ต้นใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่บ่เห็นหน้าข่อยเห็นบ่ นะคะถัดไปก็จะเป็น บักมะระนะจ๊ะมะระขี้นกคือเก่าคือเก่าจ้า แล้วก็นี่จ้ะแครอทนะคะแล้วก็มีนี่ข้าวปุ้นมากินกับ อันดับแรกก่อนเราจะกินข้าวนะจ๊ะเดี๋ยวขอทานคอลลาเจนคอลลาเจนสูตรเจ๊รอกคลองหลวงนะคะเพื่อเป็นการเฮ็ดให้เรากินข้าวแซ่บจ้ะพี่น้องคอลลาเจนนะคะ กินคอลลาเจนเดี๋ยว กินอันนี้ตามนิดหน่อยด้วยค่ะเดี๋ยวเป็นน้ำอ้อยจากสวนคุณจินคุณรินนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกินตามนิดนึงนะคะกินคอลลาเจนเข้าไปแล้วนะคะอาจจะเฮ็ดให้ฮ้อนวูบวาบ วูบวาบวูบวาบมื้อนี้เสื้อแดงค่ะเสื้อแดงปากแดงนะคะหมวกแดง อ้าวขั้นตอนไม่ต้องรีรอพี่น้องมาแซ่บๆกับเจรอกของหลวงกันเลยเนาะขออยากใส่มือเลยจ้ามือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะจ้าข้าวปุ้น อ่ะจ้ำน้ำเข้าไป กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะอ่ะ อื ม ขนาด อืม สดน้ำพี่น้อง เข้าปาก แก้มด้วยมาละ อืมเข้ากันพี่น้อง ข้าวปุ้น อืม จังสิ เข้ากันเข้ากัน ข่อยจะห่ออะไร ข่อยจะห่อคือเมี่ยงนี่ กุ้งสดเนาะ ข้าวปุ้นเข้าไป ข้าวปุ้นเข้าไปพี่น้อง <coughs> ตักน้ำนัวจ้ะ อืม ตักน้ำนัวจ้ะพี่น้องจ๋า คำใหญ่เข้าปากได้บ่เนาะ มาจ้ะพี่น้องคำใหญ่บ่ มาจ้ะ คำใหญ่ๆค่ะ อืม สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตาม วาเลนไทน์ปีนี้ อยู่ผู้เดียวคือเก่าค่ะ ค่ะ บ่อยากไผ ฮักเจ้าของดีสุดค่ะพี่น้อง อยากกินหยังก็ได้กิน เห็นปะก็อยากกินนี่ อืม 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 คือมันละมุนนีมากทุกคน ต่อไป บักละ หมึกนะจ๊ะ โอ้ย เริ่มเผ็ดอะไร เอาหมึกใส่บักละ อืมอยากน้ำข่อยบ่ อ๋อ ไอ้ นี่ จัดไปจ้ะ อืม กุ้งสุกก็มี พยานเป็นโควิดนะจ๊ะ กุ้งสุกก็มีจ้ะ ขออนุญาต ผักสลัด บ่งามก็สั่งข่อยงามก็พอ อืม ค่อยขอเอาข้าวปุ้นคนลนกับน้ำนัวจากพี่น้อง แขกมาหลายได้อยู่บ้านมือค่ะ มากินฝีมือเจหลอกสั่น บอกว่าเจหลอกเฮ็ดแซ่บเพิ่นว่า ให้บ้านแขกข้างบ้าน ให้บ้านทักทายให้บ้าน อี พี ที่สี่อีหยังเพื่อนบ้านทักทายพี่น้องคุณนะห้าเนี่ย ให้มาติดตามเพิ่นว่ามือหา เผ็ดเผ็ดเผ็ดเฮ้ แนวดับเผ็ดพี่น้อง นะคะ เป็นน้ำอ้อยเจ๊เจ๊กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง ขวดนี้สามบาทจ้ะ ขายในราคาสามบาทหรือยี่สิบบาท เผ็ด อ้าย สดชื่นคักแท้น้ำอ้อยจากสวนคุณจินคุณริน เด็ดดีหวานคั้นเองคั้นสดๆใหม่ๆทุกวันจ้ะ เนี่ยเพิ่นมีแมงพร้อมเดี๋ยวมื้อหน้าอันจะเฮ็ดแมงเพิ่นเบิ่งแมงเพิ่นก็แซ่บพี่น้อง โอ้ ตาเริ่มแดงยัง อืม รู้สึกว่าเหือเจเริ่มออกแล้วเจไม่ได้หนังสือแล้ว เนาะ จะกินอย่างต่อ กินจังซี่เอาปักพริกกระไล่หลายพี่น้อง อืม อืม ติดต่อได้เด้อใครอยากได้ คะน้าลำใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะติดต่อได้ inbox มาเลย เจ๊ลอกเจ๊ลอก อยากได้คะน้าต้นใหญ่ๆในสำแขนพี่พี่น้อง บอกมาเลย มานี่เฮ็ดซับเฮ็ดหลายๆกษัตริย์พี่น้อง อ่ะ มีอันเขาห้องอย่างเงี้ยใส่ตัน <laughs> อ่ะมีใส่ตันอ่ะใส่ตันเด้อมีใส่ตัน มีอัน หมูยอ อ่ะ มีปลาหมึกอ่ะปลาหมึก มีกุ้งสดอ่ะ มีกุ้งสดมีผักพร้อมอ่ะ อ่ะ มาคำใหญ่อีกแล้ว อ่ะเพื่อพี่น้องพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเจเฮ็ดได้ นะจ๊ะ มาดิ อ่ะเข้าปากพี่น้อง ให้ไก่ก่อนฮึบ ฮึบอ่ะพร้อมหนึ่งสอง อืม อืมพูดน้ำน้ำกับเฮียไปหรอ เผ็ดขนาดกินน้ำอ้อยก่อน กินย้ำไหนกับสดชื่นย้ำนั่นพี่น้องจ้าสำหรับน้ำอ้อยสวนคุณจินคุณรินนะจ๊ะ ฝากไว้น้ำนะจ๊ะก็อย่าลืมนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจ๊รอกคลองหลวงนะคะเดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆคลิปกินแล้วก็จะมีคลิปเที่ยวคลิปนั่นคลิปนี่นะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าสุขุสุขคน เผ็ด อ๋อ เผ็ดกินต่อ